พี่หนุ่มอีกหนึ่งในผู้จัดการของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หรือโรงงานแคปหมูหนุ่มฟินแลนด์ ถึงกับงงค่ะ หลังจากที่กระแสข่าวเมื่อวานนี้นะคะ มีแต่ข่าวดราม่าเต็มหน้าฟีดนะคะ แล้วก็มีแต่ข่าวใหญ่ๆระดับประเทศทั้งนั้นเลย ก็เลยไม่เคยคิดว่าเรื่องแค่นี้นะคะ จะไปติดเทรนด์กับเขาด้วย เกือบติดอันดับหนึ่งเนี่ย โอ้โห ซึ่งพี่หนุ่มนะคะ ก็ได้เล่าถึงเรื่องโชว์ใหม่เพลงใหม่ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ นั่นก็คือเพลงเมียพี่มีชู้ ซึ่งแฟนคลับ FC นะคะ ได้บอกว่าเพลงนี้เป็นเพลงเพื่อชีวิตของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะเราก็จะเห็นได้เลยเต็มหน้าฟีด Facebook นะคะ แล้วก็ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือบอสบิ๊กเองเนี่ยก็ร้องเพลงนี้ออกมาได้ดี ดีในที่นี้คือมันดูว้าว มันดูแบบ ใช้ลูกเล่นนะคะ ในเพลงการร้อง การใช้ดนตรีเพิ่มเข้ามา ซึ่งมันทำให้ดูสนุกดู enjoy นะคะ แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ entertain ด้านหน้าเวทีดีเลิศค่ะ และแต่ว่าพี่หนุ่มนะคะทำไมถึงบอกว่าพี่หนุ่มเนี่ยถึงกับงงว่าเหตุการณ์เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ มันเป็นข่าวดราม่าหลายๆข่าว ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน นักร้องหนุ่มชื่อดังเนาะฟ้องภรรยา หรือว่าจะเป็นข่าวของศิลปินดาราอีกหลายคนก็คือมีแต่ดราม่าแบบว่าคนดังทั้งนั้น ไม่คิดเลยว่า เรื่องน้องหมาน้องหิวเนาะชื่อว่าน้องหิวนะคะ จะไปติดกระแสดราม่ากับเขาด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการออกมาชี้แจงแล้วนะคะ เกี่ยวกับน้องหิวนะคะว่า อะไรยังไงแต่ทางด้าน พี่หนุ่มนะคะ ก็ยังงงว่าเอ้า มาทำไมยังมีพูดถึงอยู่นะคะสำหรับเรื่องนี้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ขออนุญาตค่ะได้นำบางช่วงบางตอนนะคะที่พี่หนุ่มได้พูดถึงดราม่าเกี่ยวกับน้องหมาเนี่ยน้องหิวเนี่ย มาได้ยังไงแซงข่าวอื่นมาได้ยังไงทั้งข่าวนักมวยเอ่ยอะไรเอ่ยคือเยอะมาก แต่ก็ยังมา มีเรื่องน้องอยู่ดี ไปฟังคลิปกันค่ะ ขอบคุณคลิปจากพี่หนุ่มนะคะ
เออเออ
ไม่ถ้ามาเอาโรงงานก็ราคานั้นแหละ
ถ้าจะ
ที่นี่นะครับพอ FC นึกออกมาคือคนเราเนี่ยเขาเรียกเพลงมากเขาถึงเพลงมากเนี่ยเขาสิหู character เจ้าของถูกปะแล้วก็เลือกเพลงนี้มากเขาเรียกหัวนะ
ไม่ครับ
แล้วมันจะมีอีกเพลง
ใช่กินยา
อีหยังเนาะ เป็นเพลงยุคเก่านี่แหละเราก็ร้องคือกันเด้ร้องดีพร้อมนะร้องดีแล้วก็ร้องเหมือนด้วย คือในโทนเสียงเนี่ยของผู้ใหญ่บ้านเนี่ยโอเคชายเมืองสิงห์นี่เหมือนมากของเราร้องนะของชายเมืองสิงห์เนี่ยร้องมวนเลยล่ะ แล้วก็มัน มาถึงมาตกเพลงนี่พอดีพอได้นั่งหัวนะเมื่อคืนนี้ นะย่ามแล้วร้องนี่คืออารมณ์มันไปนะ แกไปร้องแบบซีเรียสเนี่ยแกทั้งร้องทั้งขำไปนะก็ไม่ได้อะไรมากมายหรอกเพลงก็คือเพลง เนาะก็คือเอามวนเอาสนุกอยู่ไหนฮาด enjoy กับคนดู อะไรอย่างนี้แต่ว่าส่วนที่ว่าถือว่าถือโน่นนี่นั่นก็ พิจารณาเองอันนี้บ่บอกถึง นะครับไม่พูดถึงเพราะมันเรื่องส่วนตัวใครมันเนาะ อันนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวกันเราเป็นคนละอย่างกัน มือเคลื่อนมวลบอมวลกับสคริปต์ที่ทำใหม่แล้วก็พลิกใหม่นี่ก็เพราะดีก็หาวดีมั่นดีนะ มั่นดีหาวดีมวน ก็รับฟังคำติชมของ FC ทุกๆคนที่ติชมเข้ามาเขาเอ่นมาก็พัฒนากันต่อๆไปอะไรอย่างนี้ เนาะเชื่อไหมเมื่อวานเนี่ย นะครับคือมีหลายอย่างซึ่งดราม่ามาแห้ง มันมีหลายเรื่องมากนะ คืออย่างหูบอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมวย เท่าที่ผมเห็นนี่ดราม่าหลายเรื่องคือหนึ่งมวย ถ้าใครเป็นแฟนมวยนะครับสีเห็นดราม่าก็คือมีพี่รถถัง น้องตะวันฉายน้องรถถังนี่ก็โดนดราม่า เรื่องของน้องรถถังนี่คือเรื่องน้ำหนักของพี่ของน้องตะวันฉายนี่น้องกันนี่ก็เรื่อง <coughs> โจ๊กกับพี่โจเนาะ น้องคอยเบิร์ดแหละที่ไล่มานี่น้องโจน้องกันไอ้ตะวันฉายนี่คืออย่างนี้ แต่ละคนน่ะดราม่าไม่เหมือนกัน ที่นี่อีกอันนึงก็นักร้องดังก็คือพี่หนุ่มวงกลานี่ก็ดราม่าเพื่อนก็เมียอดีตภรรยาคนกับดราม่ากันเสื้อบ้าหมู่บ้านนี่ มูเจ้าทาพิมพ์คำมาดราม่านี่ ขึ้นมานี่บู๊ยมีแต่เรื่องไงๆ ระดับประเทศทั้งนั้นเลยที่ดราม่าเมื่อวานเนี่ย มีแต่เรื่องบักไงเลยล่ะที่คอยไล่เบิ้งเมื่อวานนี่ <laughs> เข้ามาดราม่าว่าถ้าผู้ใดพิมพ์ดราม่าว่าเนี่ยนะเห็นแบบคือเยอะมากอ่ะมีหลายเรื่องด้วยนะมีเรื่องมวย หลายคู่อยู่แล้วก็มีเรื่องของ ดารานักร้องก็มี ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยคอยเห็นนี่คือมันเกิดมาเลยคือเรื่องหมาบักหิว ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ดราม่าเรื่องหมาบักหิว <coughs> มุดเจ้าเห็นแล้วว่าเจตนารมณ์จริงๆเนี่ยชัดเจนนะว่า มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดหรอกแล้วก็ ใครที่เอาข่าวมาปล่อยเรื่องหมาบักหิวนี่จริงๆคอยก็มองว่า เอ๊ะมันน่าขำ มันน่าขำ คือทำไมไปหยิบยกเอาเรื่อง ของ หมาบักหิว มาเล่าแล้วมาปล่อยข่าว เพื่ออีหยัง ต้องการอะไรสินะ คือใครมันบอกแบบบ้านๆเท่ากับเป็นยากอย่างกับเรื่องหมานะ คอยเราคิดอย่างหัวพุ่นผู้เจ้าอยากหูเด้อแล้วก็ฟังเมืองนี่ก็ยอมรับว่าเสดือดมันเปึ๊บเลยเนี่ยคือไปฟังคลิปผู้ใหญ่เบานอนหน้าเบาเด้อนั่นนะพอเราอยู่ใกล้ๆบักหิวตลอดเราสีหู นะหรือว่าไปเบิ่งของสร้างหน่อยก็ได้คือหมาเขาก็อยู่กับหมาเพราะบักหิวนี้บักเต้ที่อยู่จังไดบักทีนี่บักของเต้อ่ะ นะครับนี่แหละมันก็มองได้หลายอย่างก็แล้วแต่มุมมองใครแล้วกันใครสีมองว่าอย่างไรก็ช่างแต่ว่าคอยก็มองว่าทำไมเอาเรื่องหมามาผูกกับคน คือหมาเนี่ยเขามีผู้เลี้ยงอยู่แล้วพูดถึงมาน่ะมันมี คนเลี้ยงอยู่ไม่ใช่มันไม่มีคนเลี้ยง บางคนบอกว่าฮักหมาฮักหมา สุดท้ายก็บ่เคยเห็นถามหามันจะเถื่อกับนี้ แต่ผู้ใหญ่บ้านเราถามหาหมาเราตลอดเด้อคอยบอกให้ หมาบักหิวหมาบักหิวเห็นบ่พอเราหลับมันไปปุ๊บเห็นบ่ครับ เอาเข้าไปหาคลินิกเพื่อตรวจสุขภาพร่างกายตัดขนแลดูให้สะอาดรักษามันเห็บงงเห็บมัดฉีดยาพูดนะถ้าคนไม่รักจริงๆเอากลับก็คือน่าจะจบเลยก็คือแล้วแต่ ราคาเฮ็ดคลิปว่าเอากลับแล้วเด้อนู่นนี่ก็จบถูกไหมเห็นบ่อันนี้เราก็เห็นว่าข่อยหักมันข่อยให้พ่อข่อยเลี้ยงให้ก็ได้ ถ้ามีคนดูแลมันก็เพียงแต่ว่ารอบเมื่อกี้นี่คือหลังจากแต่เราออกนี้อย่างนี้ไป <coughs> อยู่ขอนแก่นน่ะนั่นคือเราสร้างแล้วสร้างเฮ็ดกงสร้างเฮ็ดบ้านให้มัน แต่ว่าสร้างกับบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ด ที่นี่ก็เลยว่ามันบ่แล้วกับสร้างในเมื่อเขาต้องการให้เป็นแบบนี้เราก็เลยง่ายมาเราเลยทันที คือผมถึงบอกไงว่าผู้ใหญ่บ้านเราเสพซื้ออยู่แล้วแล้วก็แอดมินหลังบ้านนี่คือแจ้ง กันหมดทุกฝ่ายว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้มุข่อยกระทั่งทวงที่ให้กันนั่นแหละบอลบอท่าน แอดมินหลังบ้านก็มีไม่กี่คนหรอกนะครับเขาก็นำข่าวนำหาข่าวคือกันเลยว่า ต้องทันท่วงทีเขาก็แจ้งเขาไปโหลดว่าบอสมันเป็นแบบนี้นี่ ก็เลยอ่ะปรุงบ่แล้วบ่เอาบ่แล้วก็บ่แล้วงั้นก็จัดการไปเลยก็ย้ายคุณหิวเลย นะครับ <coughs> มันก็มีที่อยู่แต่ว่ามันไม่เป็นสัดเป็นส่วนเฉยๆก็เลยบ่เป็นหยังให้น้องกลับอุดรก่อนก็ไม่เป็นไรก็ไปหาคุณหมอซะ นั่นนี่โน่นรักษาหา ฉีดยาขาเฮ็ดมงเฮ็ดมัดให้น้องตัดขนใหม่ให้น้องขัดขนใหม่อีกครั้ง ไปแค่นั้น แล้วเบิดแนวเฮ็ดเบิดแนวว่ากับ เอาเบิ่งจบบ่องนี่แล้วมันสิเสียขนาดเรื่องหยังขึ้นมาอีกคันเปียง ก็ถ้าฟังอยู่ ที่ว่าเรื่องหยังอีกบุ้ง นั่นผู้พยายามสอหากับสอหาเถอะดิ จากอีหยังเป็นอีหยังที่แน่มือนี่เด้อพี่น้องเด้อ ที่แน่ๆวันนี้เด้อ ผู้ใดอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอำเภอรัตนะ อะไรนะ เด้อ อำเภอรัตนะอีหยังนอนอยู่ศรีสะเกษ
ศรีรัตนะ
อำเภอศรีรัตนะรัตนะซื้อบ่มีหรอก ไม่มีแต่รัตนบุรีรัตนะ อันอีหยังน้อยอย่างหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นศรีสะเกษนี่อำเภอศรีรัตนะน่ะแม่น นะ
ไปก็
อย่าแย่งกันครับลูกอย่าแย่งกันเนาะอำเภอศรีรัตนะนะครับเหมือนเรื่องโตเกียวมิวสิกเต็มวงเลยนะครับโตเกียวมิวสิกเต็มวงไปเบิร์ดค่ายนะครับ ยกเว้นน้องซี่แกมมั้งน้องซี่แกมติดเรียนเนาะ ตอนเย็นนี้รู้สึกว่าจะยกเว้นน้องซีแกมเพราะซีแกมไปเรียนมาไม่ทันนะครับเลยเอ้ยประมาณสิวันนี้วันอาทิตย์นี่ ซีแกมก็ไปสิ ก็ลืม รัตนสุรินทร์ก็มีแมนครับอำเภอรัตนบุรีอันนั้นเข้าใจอยู่ว่ามี แล้วอำเภอรัตนบุรีสุรินทร์นั่นมีอยู่เนาะมื้อแรกเด้อพี่น้องเด้อห้ามพลาดเด้อผู้ใดสิอยู่ศรีสะเกษนะครับอำเภอศรีรัตนะอย่าลืมไปให้กำลังใจโตเกียวมิวสิกเต็มวงเต็มรูปแบบมั่นแท้ๆพี่น้องมันและมวลมีอยู่อย่างเดียวข่อยเป็นห่วงก็คือถ้าสิเล่นบ่ได้เด้อก็คือ เกิดพายุฟ้าฝนตกนั่นก็ต้องทำใจ บ่ได้ไปจ้าว่าสั่นแม่นบ่ครับ ไม่ได้ไปมันบ่ นะครับ แกมไปจ้าเอาพอสิเชื่อเพนี่ <laughs> ไปเรื่องของอื่นวันอาทิตย์ถ้าวันอาทิตย์น้องจะไปอยู่แล้วล่ะ นะมื้อแรกอย่าลืมนะครับพี่น้องว่าอย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับโตเกียวมิวสิกเด้อพี่น้องเด้อ